สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ ครับใช่ครับ ผมแจ็คแป๊บโฮ นะครับผม <laughs> มั่วมั่วมั่ว ก็นะครับหลังจากคลิปโปรโมทเมื่อวานนะครับผมนะ ก็คือแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะ คือแบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับผมคราวนี้จะมีลิงก์ให้นะ ทหารในค่ายตอนนี้รวมกับผมเนี่ยประมาณ8คนนะครับผมนะ จริงๆผมก็ไม่อยู่ไม่มีอะไรหรอก บางคนเขาก็จะอยู่บ้างแหละออนบางๆช่วงบ่ายไงคนอื่นอะนะครับผมนะ บอกว่าคราวนี้มันจะมีคนเล่นบ้างอะนะครับ วันนี้แบบอยู่นอกบ้านไงผมก็เลยแบบถ่ายในมือถือนะครับ ปกติก็เล่นในคอมนะครับ โอ้โหสุดหล่ออะ <laughs> นะครับนะ วันนี้โปรโมทวัน โปรโมทเนี่ย ถึงค่ายแบบจะมีอัพอยู่ตลอดนะครับผม ค่ายจะมีอัพอยู่ตลอดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถือเปรียบเสมือนว่าเสร็จแล้ว หรือยังไม่เสร็จ นะครับนะ <laughs> ก็เพิ่งอัปเดตเสร็จไปเมื่อวานนะครับผม เรื่องค่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมอัปเดตมาประมาณ2ครั้งแล้วนะครับนะ2ครั้งนั่นแหละ2ครั้งเอ้ยหรือ1ครั้งเอ้ย1ครั้งนั่นแหละครับโอเคนะ1ครั้ง นะครับหนุ่มค่ายตอนนี้ครับพาทัวร์นะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอนุสาวรีย์นะครับผมนี่เป็นไง ของเส้นไหว้นะครับ มีชาไข่มุกเป็นไงครับ นี่กินอิ่มอร่อย <laughs> ผมอาจจะดูแบบขำแห้งนิดนึงนะครับผมขำแห้งอะนะ ขำแห้งขำแห้งขำแห้งมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลค่ายเหินนภานะครับผม ข้างในก็จะว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลย สักอย่างนะครับ ไม่มีเลย นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ฝึกนะครับผม ที่ฝึกทหารนะครับผม นะส่วนใหญ่ตอนนี้ครูฝึกก็มีอยู่ประมาณ2คนนะครับผมนะ ส่วนใหญ่ครูฝึกคนที่2เขาไม่ค่อยอ่อนเลยครับผมเขาอ่อนแต่คนแรกกันนะ นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วก็ที่มีอัพมาเนี่ยที่แบบ คือมันมียศนักโทษใช่ไหมก็ต้องมีคุกนะครับผม นี่ผมก็เลยทำคุกไว้แล้วนะครับ ชื่อคุกสว่างนะครับทำไมถึงชื่อนี้น่ะเหรอครับ ดูเลยนะครับ ดูเลยนี่ เป็นไงครับ สว่างไหมล่ะครับ นี่แหละครับที่มานะครับผมนะ เนี่ยข้างในก็จะมีจุด save นะครับ แต่มันเหมือนแบบจะ bug นิดนึงนะครับ ข้างในอ่ะจุด save มันจะไปเกิดบนหลังคานะครับผม ผมก็ยังไม่ได้แก้นะครับผมนะ เพราะแบบเผื่อใครแบบเข้าคุกแล้วมันรีใช่ไหมครับ พอรีตัวละครมันก็จะไปเกิดใหม่ด้านนอกนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ผมก็เลยทำจุด save ไว้แต่มันก็ยัง bug อยู่นะครับ ที่อันนั้นจุด save แบบ obby นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมค่อยแบบแก้ทีหลังนะ คือแบบครั้งนี้นะครับ อัปเดตใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่ตรงไหนไม่รู้นะครับผม มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะ มันเรียกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม แต่ว่าทำนานนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผม แบบ คือวันนี้ผมก็อยู่แบบยาวเลยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ยาวนะครับ ทั้งวันนะในมือถือเนี่ย นะครับผมนี่ เข้าทางนั้นไม่ได้ด้วยเข้าทางประตูอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็มีรั้วกั้นด้วย เผื่อใครแบบมันจะแอบเข้ามาไงครับ นะครับผมโอเคครับ จบแค่นี้แล้วครับขี้เกียจตัดแล้วโอเคได้ นะครับนะ ฝากมาเล่นกันด้วยนะครับผมนะ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะครับ